การนำระบบนี้เข้ามาใช้นะคะ ก็เพื่อให้พี่นะคะจะยิงตรงเข้าไปที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม
ได้ เพราะว่านี่เป็นช่วงของการทดสอบการระบบข้อมูลให้มันได้
นะคะ อันนี้ก็คือเป็นความที่
หมายถึงว่า
ท่านผู้บริหารบอกว่าอยากจะให้การแก้ปัญหานั้นเร็วขึ้นเพราะฉะนั้นระบบก็จะยิงตรงเข้าไปตามกองต่างๆได้เลยนะคะ
ถ้าเปิดแค่ เพราะว่าตอนเนี้ยระบบเสร็จประมาณ 90% 10%
และถ้าทางเทศบาลเมืองฉะเชิงเทรานะคะ
เพราะ ที่เหลือ 10% เนี่ยคือทดสอบความถูกต้องว่าตอบได้ตรงกับข้อมูลที่ทางเทศบาล
เราประสบความสำเร็จค่ะเราจะเป็น pilot ที่โปรเจกต์ที่เราจะไปเป็นต้นแบบค่ะให้เทศบาลอื่นๆ
แต่ว่าคือตัวระบบครับ
ในภาคตะวันออกได้นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็เทศบาลใกล้มาดูว่าเอ๊ะของเราทำแล้วประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหน
ลองไปหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมทำตัวอย่างให้
ก็จะได้ทำต่อ แล้วทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือ
คือปกติ เราที่แบบ
โดยที่เดี๋ยวพอเรานำข้อมูลเข้าไปเรียบร้อยทุกระบบงานทุกกองชาติทุกกองงานของทางเทศบาลนะคะ
ใช่
ทุกท่านก็สามารถส่งต่อ QR code
แล้วก็มาใน เวลาราชการแต่เนี้ยถ้าจะคุยกับคุณก็โทรไปที่กองที่เป็นหน้าได้
QR code ที่ท่านสแกนตอบได้เลยนะคะไลน์ที่ทุกท่านใช้กันเนี่ยจะรู้ว่าทุกวันนี้ต้องมีสวัสดีราตรีสวัสดิ์
แต่ว่าหลักการสำคัญที่ทำเนี่ยก็คือว่า
ต้องมีอยู่แล้ว พี่ก็ส่งเข้าไปในที่ร้องเรียนของเทศบาลเท่านั้นนะคะ
เราอาจจะต้องใช้ข้อมูลที่ถูกต้อง
เอาแต่เรื่องที่เดือดร้อนเนาะ
AI จะต้องไม่มั่ว
ใช่ค่ะ
ถ้าไปสวัสดีสวัสดีสวัสดีอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยว AI จะปวดหัว
ข้อมูลตัวเองก็ตอบ ไม่เอาข้อมูลของจังหวัดอื่นมาตอบก็มั่วตัวเอง
นะคะอย่าไปทักสวัสดีราตรีสวัสดิ์
ใช่ใช่อันนี้คือเป็นเรื่องของการตอบคำถาม
นะคะเอาทักเรื่องที่สำคัญ
ค่ะ
แต่ทีเนี้ยเราซีเรียสเลยว่าเราต้องตอบคำถามที่ตรงตามระเบียบราชการ
นะคะเดือดร้อนเรื่องอะไรเอาเรื่องนั้นน่ะทักเข้าไปใน AI เดี๋ยว AI จะตอบให้นะคะ
ซึ่งตอนเนี้ยผมใส่ไปแล้วใส่เนื้อหาเนี่ยไปเยอะแล้วแต่ว่า
แล้วก็ส่งต่อให้ญาติพี่น้องหรือว่าคนในชุมชนนะคะสแกน QR code เพื่อให้เข้าไปเป็นเพื่อนในไลน์
รอการอนุมัติรอว่าข้อมูลที่ถูกต้องแล้วนะสามารถหยิบข้อมูลตรงนี้ไปได้
ถ้า AI chatbot เข้าเป็นเพื่อนแล้วเวลาคุณไปเข้าไปร้องเรียนหรือเข้าไปสอบถามอะไรที่เกี่ยวกับเทศบาลทาง
อ่า เดี๋ยวจะมีรอบหนึ่งเดี๋ยวรอบเปิดตัวที่ให้สแกนใช้งานคือข้อมูลของทางจังหวัด
อันนี้จะเน้นเฉพาะเขตเทศบาลเมืองฉะเชิงเทรานั่นก็คือตำบลหน้าเมืองตำบลเดียว เดี๋ยวท่านจะส่งไปให้ไลน์ทุกบ้านเพื่อนท่านอยู่ท่าไผ่ ไม่ได้นะคะ ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้นะคะตำบลอื่นเราให้ตำบลเดียวคือตำบลหน้าเมืองซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบของเทศบาลเมืองฉะเชิงเทราเท่านั้นนะคะ
บอ ทเนี่ย ใช่โรบอทที่ข้อมูลด้วย เป็นหุ่นยนต์ที่ฉลาด สามารถหยิบข้อมูลที่ถูกต้องมาตอบได้
เราจะงงจะมึน
ใช่เดี๋ยวน้องจะงงตำบลไหนกว่า
ใช่ใช่
ค่ะวันนี้เราได้รับเกียรตินะคะจากท่านนายกเทศมนตรีเมืองฉะเชิงเทรานะคะ
ใช่ค่ะท่านจะทำหน้าที่เป็นประธาน
จะบอกว่าเทศบาลเมืองฉะเชิงเทราถือว่าเป็นเทศบาลที่โชคดีมากเพราะเป็นเทศบาลแรกในประเทศไทยนะคะที่ใช้
เป็นที่แรก ของประเทศไทยเลย
AI Chatbot นี้เพราะฉะนั้นเราไปคุยได้เลยค่ะ
โม้ไปเลยว่าระบบนี้เข้ามาดูแลพี่น้องประชาชนทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะในเรื่องของ AI Chatbot ก็คือความทันสมัย
ค่ะ
ความสะดวกรวดเร็วในการให้บริการโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการตอบข้อซักถามความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน
ใช่ ค่ะไฮไลท์ก็คือ
นะคะ
24 ชั่วโมงเลยค่ะพี่ก้อยท่าน
ใช่ที่ในเขตเทศบาลก็คือ
เดี๋ยว รอบนี้รอบเปิดตัว
6 มกราคมนี้นะคะแล้วก็ในช่วงนี้นะคะ ท่านประธานในพิธีท่านหวังกมลฉายแสงนายกเทศมนตรีเมืองฉะเชิงเทราพร้อมด้วยท่าน รอง
ของบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชนนะคะนำโดยท่านผู้จัดการฝ่ายค่ะ ขายและปฏิบัติการลูกค้าภาคตะวันออกตอนล่างคุณพงศกรเหรปัตค่ะวันนี้เป็น
ค่ะสลับแฟ้มพยานด้วยค่ะ
ขออนุญาต สักหนึ่งภาพไหมคะพี่ก้อยค่ะ
ได้ค่ะ อีกรูปหนึ่งจะขอเป็น
จับมือค่ะให้ทางท่านประธานนะคะทั้งสองท่านจับมือ
ใช่ค่ะ ความร่วมมือ
ลงนามร่วมมือค่ะขอเรียนเชิญสื่อมวลชนนะคะ กดไลค์ค่ะท่านผู้บริหาร
ทุกท่านที่อยู่บนเวทีลงด้านล่างนะคะภูมิใจของเทศบาลเมืองฉะเชิงเทราค่ะ ที่เราได้เป็นหนึ่งนะคะเรา
ภาพที่สองพี่ก้อยกดไลค์
มาเป็นอันดับที่หนึ่งค่ะภาพที่สองกดไลค์ได้เลยนะคะ
ค่ะ
ฝากช่างภาพเก็บด้านหลังด้วยนะคะ
ยิ้มด้วยนะคะวันนี้เราเป็นภาพแห่งความสุขนะคะแล้ว
ก็คือสแกน QR code ของ AI Chatbot กันก่อนนะคะ แล้วก็เข้าไปกรอกข้อมูล
สำหรับการร่วมลงนามในวันนี้นะครับ เป็นความร่วมมือนะครับระหว่างเทศบาลเมืองฉะเชิงเทรา กับบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน ที่จะนำเอาเทคโนโลยี AI ปัญญาประดิษฐ์ซึ่งเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นใหม่ในประเทศไทย แล้วก็ จะจัดการ เรื่องร้องเรียน เรื่องการแจ้งเตือนทั้งสาธารณภัยในพื้นที่ของเทศบาลเมือง ให้มีความทันสมัย แล้วก็เป็นปัจจุบัน รวมทั้งพัฒนาเมืองให้เรา การที่พัฒนาไปสู่ความยั่งยืนในอนาคตต่อไป เทคโนโลยีตัวนี้จะเป็นแห่งแรกในประเทศไทย ที่เทศบาลเมืองฉะเชิงเทรา ที่ร่วมกับ เปิดการใช้งานในอนาคตตั้งแต่ต้นปี 2569 เป็นต้นไป อันนี้เป็นช่วงที่เรา ร่วมพัฒนาไปด้วยกันในพื้นที่ของเรา แล้วในอนาคตเราจะพัฒนาให้ไปสู่ยังพื้นที่เทศบาลอื่นๆอบจอื่นๆต่อไป ส่วนในอนาคตนะครับ การพัฒนาก็จะเป็นการพัฒนา ความฉลาดของระบบ AI ยิ่งยิ่งขึ้นไป ทั้งเรื่องการตอบคำถาม การที่จะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในระหว่างประชาชนกับเทศบาลเมือง
อันนี้ใช้งบประมาณในการดำเนินการเท่าไหร่ครับ
งบประมาณตอนนี้เราตั้งไว้ว่าจะร่วมมือกับทางเทศบาลเมืองในการที่จะพิจารณางบประมาณในภาพใหญ่อีกครั้ง
อยากให้ท่านพูดถึงประโยชน์ค่ะ แล้วก็ สิทธิประโยชน์ที่ประชาชนในพื้นที่จะได้รับในการจบ MOU ในครั้งนี้
ค่ะก็ทางเทศบาลวันนี้ได้ร่วมลงนามกับทาง KBTG นะคะ ถือเป็นการพัฒนาแพลตฟอร์มเป็น AI Chatbot นะคะ แล้วก็ทำให้ ภาคของเทศบาลเองเนี่ย ได้ปรับปรุงให้มียกระดับมีประสิทธิภาพมากขึ้น สิ่งที่ได้รับเนี่ยจากทาง AI ได้มาทำระบบ แชทบอทให้เนี่ย ประชาชนจะได้มีความใกล้ชิดกับเทศบาลมากขึ้น แล้วก็รวดเร็วนะคะ ส่วนในเรื่องของการบริการก็ยังสามารถให้ข้อมูลในการใช้เอกสารต่างๆ เวลามาติดต่อกับทางเทศบาลได้ ก็จะทำให้ระหว่างภาคประชาชนกับเทศบาลเนี่ยมีความใกล้ชิดแล้วได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้น
อันนี้ความครอบคลุมจะครอบคลุมปัญหาอะไรได้บ้างครับ
ค่ะปัญหาของทางพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาล เป็นเรื่องร้องทุกข์เรื่องร้องเรียนหรือแม้กระทั่งข่าวสารต่างๆของ ในเทศบาลเอง ก็สามารถแจ้งเข้ามาแล้วก็ทางเทศบาลเองก็รับเรื่องร้องเรียนแล้วก็ได้ตอบได้รวดเร็ว ได้ทุกเวลาได้ทุกช่วงเวลา โดยไม่มีวันหยุดค่ะ